สนามแห่งฝัน ทีมโรงเรียนบ้านพระมะขาม U12 ทะลุรอบรอง ฟุตซอลศาลเจ้า ทุกปีที่งานงิ้วด่านขุนทดจัดขึ้น กิจกรรมเด่นของงานที่ทุกคนตั้งตารอไม่ใช่แค่ขบวนแห่ การแสดงคอนเสิร์ต ร้านค้าของกินหลากหลายเท่านั้น แต่มันคือการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะฟุตซอลเยาวชน สนามฟุตซอลข้างบึงกลายเป็นสถานที่รวมตัวของเด็กๆและครอบครัวจากละแวกใกล้เคียง โดยเฉพาะทีมโรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี ที่สร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นความภาคภูมิใจของชุมชน ในปี 2565 ทีมบ้านพระมะขามสร้างปรากฏการณ์ด้วยการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แม้ความมุ่งมั่นของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ปีนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งพร้อมความหวังที่จะลุ้นถ้วยแชมป์ อย่างไรก็ตาม ปีนี้ไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่อผู้จัดการแข่งขันประสบปัญหาด้านงบประมาณ สนามฟุตซอลข้างบึงที่เคยใช้แข่งขันทุกปี ถูกปรับออกจากแผน ค่าใช้จ่ายในการจัดการสูงเกินไป ผู้จัดซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นที่อยากเห็นเด็กๆมีพื้นที่ในการเล่น จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนด่านขุนทด ทางโรงเรียนตอบรับด้วยความเต็มใจ การแข่งขันฟุตซอลศาลเจ้ารุ่น U12 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 เป็นที่น่าจับตามอง โดยทีมโรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคีลงสนามในรอบแบ่งกลุ่ม นัดแรกพบกับทีมรวมเพื่อนเวลา 18 นาฬิกา ก่อนจะโชว์ฟอร์มเยี่ยมในนัดที่ 2 รอบ 10 ทีมสุดท้ายเวลา 21 นาฬิกา เอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างขาดลอย 3-0 หลังจากนั้น ทีมบ้านพระมะขามสามัคคีต้องรอแข่งในรอบดึก เวลา 23 นาฬิกา ซึ่งเป็นรอบสำคัญเพื่อชิงสิทธิ์เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้าย แม้จะมีความกังวลจากผู้ปกครองว่า การแข่งขันในเวลาที่ดึกมากอาจทำให้เด็กๆอ่อนล้า แต่โค้ชพุงโตผู้นำทีมมากประสบการณ์ ไม่ปล่อยให้สถานการณ์นี้เป็นอุปสรรค โดยเขาคอยกระตุ้นเด็กๆและสร้างบรรยากาศเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง ผลปรากฏว่าเด็กๆทีมบ้านพระมะขามกลับยิ่งเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกม ที่พวกเขารัวประตูเอาชนะคู่แข่งด้วยสกอร์ 5-1 สร้างความประทับใจให้กับกองเชียร์ที่ยังอยู่จนดึก ทีมโรงเรียนบ้านพระมะขามสามัคคี ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยจะพบกับทีมบ้านหานในคู่แรกของวันถัดไปวันที่ 26 ธันวาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา การแข่งขันครั้งนี้นับเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของทีมเยาวชนบ้านพระมะขามสามัคคี ที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด ฉันอยากให้ลูกหลานทุกคนได้ลงแข่งขันกีฬา โดยเฉพาะฟุตซอล 7 คนในเด็กอายุ 12 ปี การแข่งขันฟุตซอลในรุ่นอายุนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านกีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆอีกมากมาย การเล่นฟุตซอลช่วยให้เด็กๆได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและว่องไว ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น การเคารพกติกาและการมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการเข้าสังคม การเล่นกีฬาช่วยให้เด็กๆได้ระบายความเครียดและอารมณ์ต่างๆออกมา ทำให้มีสมาธิในการเรียนรู้มากขึ้น และมีความมั่นใจในตัวเอง การแข่งขันทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญในการดำเนินชีวิต การเล่นกีฬาเป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับเด็กๆ ช่วยให้เด็กๆมีสุขภาพจิตที่ดี เย็นวันนี้ ใครมีเวลา อย่าลืม แวะไปชมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ได้ที่สนามฟุตซอลโรงเรียนด่านขุนทด งานนี้แฟนคลับทีมบ้านพระมะขามต้องไม่พลาด ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร เด็กๆทีมบ้านพระมะขามสามัคคีทุกคนคือผู้ชนะเสมอ เพราะพวกเราได้เห็นความพยายาม ความอดทน และใจนักสู้ของทุกคนแล้ว ขอให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองและสู้ต่อไปนะครับ บางครั้งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เกิดจากสนามที่ดีที่สุด แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ที่มา หนุ่มน้อยบ้านพระ เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2 ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2ได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า